ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า แต่เราจะรวยในชาตินี้ อย่าเอาความจนมาเป็นกำแพง ขวางความสำเร็จของคุณ สวัสดีครับ ผมทาตี สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะพาคนคนหนึ่งไปสู่ความสำเร็จได้ มันคือวิธีคิดและทัศนคตินั่นเองนะครับ การมองโลกของคนจน มักเต็มไปด้วยข้ออ้างต่างๆนานา ไม่มีเงิน ไม่ถนัด เหนื่อย ยาก ไม่มีประสบการณ์ ดูก่อน ยังไม่พร้อม และอีกมากมายครับ ที่จะมาเป็นข้ออ้าง แจ็คหม่าเคยพูดไว้ครับว่า คนพวกนี้อีกสิบชาติก็ไม่มีทางรวย และเป็นคนที่เอาใจยากที่สุดถ้าต้องการหลุดพ้นจากความจนครับ ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนทัศนคติเสียใหม่ เปลี่ยนให้มันตรงข้ามกับสิ่งที่เคยคิด รู้จักมองหาข้อดีและโอกาสที่ได้รับ เช่น ถ้ามีคนบอกให้เปิดร้านขายของ ก็ให้คิดว่าดี จะได้เป็นอิสระ ได้อยู่บ้าน ไม่ต้องกลัวรถติด คิดหาวิธีบริการลูกค้าในแบบที่เป็นตัวของตัวเองครับ จะทำให้ร้านของตัวเองเนี่ยก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป หากมีคนมาแนะนำว่าให้ต่อยอดธุรกิจดั้งเดิม ก็ให้คิดว่าก็ดี ไม่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ มีสิ่งที่พ่อแม่ได้สร้างเอาไว้ เราก็มาต่อยอดได้เลยปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัย แต่ถ้าไม่ได้มีใครปูทางไว้ให้ และมีคนมาแนะนำให้เราทำอะไรเล็กๆไปก่อน ก็ให้คิดว่าดีเหมือนกัน การทำอะไรเล็กๆ ถึงจะพลาดขึ้นมา มันก็เสียหายอะไรไม่มากนัก ที่สำคัญที่สุดคือ คิดแล้วต้องทำทันทีนะครับ อย่าเอาแต่พูดคำว่าแต่ หรือดูก่อน หรือรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน ลงมือทำไปเลยครับ ทำได้ไม่ได้ ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง เพราะเมื่อได้ลงมือทำไปแล้ว สิ่งต่างๆก็จะตามมาครับ แม้จะมีปัญหาหรืออุปสรรคก็ค่อยๆเรียนรู้และฝึกฝนกันไป เพราะไม่มีใครที่เริ่มต้นอะไรแล้วจะสำเร็จได้ทันที ต่อให้ตั้งใจมากขนาดไหนก็ต้องเผื่อใจและเผื่อเวลาไปด้วย ไม่ใช่หวังจะรวยเร็วๆ สำเร็จไวๆ เพราะความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ง่ายเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่จะพร้อมทานในสามนาที หากคุณสามารถเปลี่ยนความคิดและมีทัศนคติใหม่ได้ คุณก็จะหลุดพ้นจากความจนไปได้ครับ ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า แต่เราจะรวยในชาตินี้ โชคดีในความคิด สวัสดีชีวิตใหม่ สวัสดีครับ